ดันเหรอเราอะ ผู้สาว สวัสดีนะอุ้ย แม่ เชิงเยอะนะ เชิงเยอะนะ มาดิล้มสาม มาดิอุ้ย โคโน่ทุกคนเลย ตึงจัด ดึงเพื่อนดิ ไม่ดึงเหรอ ไม่ดึงเพื่อนเหรอไม่ดึงเพื่อนเหรอ หมดตี้อ่าวันนี้นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พาไปดูของใหม่สองอย่างในคลิปเดียวนะฮะช่วงนี้ของใหม่มาถี่เหลือเกินรีวิวไม่ค่อยจะทันนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือชุดในตู้ Diamond Royale ใหม่นะมันคือสองดงดอกบัวแพ็คโลตัสเบดเดอร์นะครับเป็น ชุดมนุษย์ดอกบัวอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะปกติจะแบบว่าขาวกลมบล็อกแต่ว่ารอบนี้คือแบนๆยังไงไม่รู้หมายถึงทรงผมนะฮะมันดูแบนๆ <laughs> มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับดวงวันนี้มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็ลัวไปเหมือนเดิมจนกว่าจะได้ไม่รู้จะโดนกี่ร้อยใบนะครับปั๊บหนึ่งฮะ ปั๊บสองครับ ปั๊บสาม ปั๊บสี่ ปั๊บห้า ปั๊บหก ปั๊บเจ็ด เฮ้ย อ่ามาแล้วนะครับเจ็ดป้าบตอนแรกคิดว่าน่าจะโดนเป็นร้อยแต่ว่าก็เกือบนะเจ็ดสิบใบนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ skin ปืนใหม่ MAC สิบนะความหวาดกลัวที่อักเสบมันคืออะไรความหวาดกลัวที่อักเสบ บวกแม่นสอง damage หนึ่งลบ magazine ก็เป็น skin ปืนสายยิงแม่นนะครับใครที่ยิงคนไม่ค่อยโดนน่าจะชอบ skin นี้แน่นอนนะ ส่วนของในตู้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะส่วนใหญ่เป็นของเก่านะครับเพราะฉะนั้นมาลุยกันเลยผมจะกดจนกว่าจะได้นะมาเริ่มที่ปั๊บแรกครับ ปั๊บสอง ปั๊บสาม ปั๊บสี่ ปั๊บห้า เฮ้ย ออกแล้วเหรอ ห้าป้าบเองนะเนี่ย ปกติต้องโดนเป็นร้อยนะไอ้ตู้นี้ถ้าจะเอาปืนถาวรวันนี้โดนไปห้าสิบใบเองนะสงสัยรถเกลือลืมจอดหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของ skin ปืน MAC สิบเนี่ยก็เป็น skin สายยิงแม่นนะฮะเพราะว่าบวกแม่นสอง damage หนึ่งลบ magazine หนึ่ง skin แรกด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมี skin ที่บวกระยะหนึ่งกับบวกระยะสองออกมาให้สุ่มกันแล้วนะครับส่วนความสวยเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวปืนนี่มันเป็นแบบธรรมดาเลยแค่มีเอฟเฟกต์สีแดงๆล้อมรอบโผล่ขึ้นมาแค่นี้เองนะฮะ อ๋อมันเป็นหน้าปีศาจใช่ไหม Enflame Terror ผู้คนต่างหวาดกลัวเออถ้าเขียนอย่างเงี้ยพอเข้าใจแต่เมื่อกี้แคปชั่นหน้าตู้สุ่มอ่ะ จี เอ็ม เขียนว่าความหวาดกลัวที่อักเสบเออไอเราก็งงเลย ส่วนชุด diamond รอบนี้ก็ออกไปทางแนวแนวหนังจีนนะแม่นางเกสรกลีบดอกบัวเฮ้ยแต่ตรงเสื้อซ่อนกระเป๋าด้วยนะชุดมันก็ไม่ได้มีผ้าคลุมทำไมถึงซ่อนเป๋าล่ะ อ๋อหรือว่ามันมีเอฟเฟกต์ไอเพชรข้างหลังตรงนี้เขาก็เลยซ่อนเป๋าให้นะแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยกลมอยู่ดีมองมุมไหนก็รู้สึกแบนๆหมายถึงทรงผมนะฮะ <laughs> อ่ะสรุปเบ็ดเสร็จวันนี้โดนไปกี่บาทก็ไม่ได้นับเหมือนกันเพราะว่าพวกตั๋วต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่อะผมจะซื้อตอนมันลดราคาเก็บสะสมเอาไว้นะฮะก็เอาเป็นว่าจำนวนที่สุ่มเนี่ยดูตอนสุ่มแล้วกันว่าโดนไปกี่ใบนะครับและเดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูในโหมดโดดร่มกันกับปืน แม็ก สิบ skin ใหม่ชุด diamond อันใหม่เป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็กดสุ่มทีมมาลงในโหมดทั่วไปนะฮะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันตั้งแต่อัปเดตใหม่เข้ามาเนี่ยพอกดสุ่มทีมปุ๊บมันจะเจอแต่บอทครับ ก็เลยกดมาแบบ หนึ่งสี่ ดีกว่าได้เจอคนแน่นอนไม่เจอบอท ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะหรือว่า จี เอ็ม เขาปรับการสุ่มแบบใหม่ก็ไม่รู้ใครที่เป็นเหมือนผมเนี่ยช่วยเม้นบอกทีนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นคนเดียวหรือเป็นกันทุกคนอ้าวนี่ไงเจอแล้ว แม็กซิบหยิบมายิงเจอตั้งแต่ต้นเกมเลยนะวันนี้เมืองบิมาสกิเงียบมากวิ่งไปวิ่งมาผีจะหลอกไหมเนี่ยเหมือนเล่นคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ปกติมันไม่เงียบขนาดนี้เฮ้ยมีคนในโดรน <laughs> หัวแตกเนี่ยผู้สาวคนเนี้ยก็กดมาคนเดียวนะยิงปุ๊บแตกปั๊บผมว่าเขาสุ่มทีมมาแล้วก็คงเจอบอทเหมือนผมอ่ะ เออคืองงมากเลยไม่รู้ระบบสุ่มมันเป็นอะไรนะครับ เฮ้ยนี่เล่น วี เอส เอส ดีกว่าเดี๋ยวซื้อชิปอัปเกรดใส่เอาจะได้โหดโหด อัพเต็มเลเวลสามเลยใส่สุดอะวันนี้ วี เอส เอส ต้องเล่นคู่กับ แม็ก สิบ นะครับจะได้เก็บกระสุนแค่แบบเดียว มาดูปืนกันดีกว่า และนี่ก็คือ skin ใหม่ แม็ก สิบ ความหวาดกลัวที่อักเสบ <laughs> แปลไทยเป็นไทยจริงๆ จี เอ็ม ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ skin นี้ผมว่าหมัดไฟยังเด่นกว่าอีกนะเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นชุด diamond ใหม่นะแม่นางบงกชกลีบดอกบัวมีเอฟเฟกต์ด้านหลังหน่อยเดียวชุดนี้จริงๆผมว่าก็ผ่านอยู่นะ หมายถึงผ่านไปไกลๆเลยอ่ะอย่าให้กลับมาสุ่มอีกเลย <laughs> ไปกันต่อนะครับไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละ เจ็ดแปด เมืองด้านหน้ามีคนซัดกันด้วยเหมือนจะวิ่งเข้าวงมาทางนี้เดี๋ยวผมดักรอยที่ก้อนนี้แล้วก็เอ้ย ล้มหนึ่ง แม่ไม่แตกเจอระยะจูบซะด้วย ไปคุยกันระบูดก่อนหนึ่งลูก ล้มสอง เหลือคนหนึ่ง เอาไปอีกลูก แตกอุ้ย ตีเดียวกันไหมตรงต้นไม้ไม่ทันมอง สี่คนนี่ว่า มาดิ ดันเหรอ ดันเหรอเราอ่ะ ผู้สาว สวัสดีนะอุ้ย แม่เชิงเยอะนะ เชิงเยอะนะ มาดิล้มสาม มาดิอุ้ย โคโน่ทุกคนเลย ตึงจัด ดึงเพื่อนดิ ไม่ดึงเหรอ ไม่ดึงเพื่อนเหรอไม่ดึงเพื่อนเหรอ หมดตี้โอ้โหช็อตนี้ปักธงโซไปหนึ่งที ตกใจหมดเลยวิ่งวิ่งมาเจอระยะจูบเฉย แล้วปืนผมนี่ก็ไม่ค่อยไหวด้วยนะ คือมันบวกแม่นยำก็จริงนะครับแต่ว่า แม็ก สิบ เนี่ยมันเป็นปืนชาร์จที่เหมาะยิงในระยะกลางถ้าเป็นระยะจูบแบบเนี้ยมันสู้พวกลูกซองหรือว่าพวก เอ็ม พี สี่สิบ ไม่ได้นะครับ ใครจะเล่นกระบอกนี้เป็นปืนชาร์จจริงๆก็ต้องรักษาระยะนิดนึงแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครเอามาใช้ในโหมดโดดร่มหรอกส่วนใหญ่จะเอาไว้เล่นใน สี่ วี สี่ ซะมากกว่านะฮะ ไปกันต่อฮะ หมดธุระกับหอนาฬิกากลับบีมากันดีกว่า วันๆไม่ทำอะไรโดดร่มลงมาไล่ยิงคนอย่างเดียว เฮ้ยแล้วใครขึ้นไปทำอะไรข้างบนวัยรุ่น ดักหลอยคนเหรอ ลงมานี่ดี เอ้าลงจริงด้วยได้ยินเสียง ล้มหนึ่ง ล้มสอง มาสองหรือมาสี่ ขอซ้ำก่อนแล้วกัน กุหลาบม่วงแปดศูนย์ อันโตย อันโตยหรืออันโตยอ อันโตย ชื่อเท่มากเลยอ่ะ ชื่อไทยชื่ออันโตยชื่ออังกฤษน่าจะชื่ออันโตนิโอ สามารถอ่านได้สองภาษา เออนี่เดี๋ยวเราไปเล่น quest ล่าค่าหัวกันดีกว่ามันมีขายในตู้นะราคาสี่ร้อยเหรียญพอเรากดซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์ตำแหน่งคนที่เราจะต้องไปจัดการนะเป็นวงแดงๆในแผนที่แต่ว่าล่าได้เนี่ยมันได้ของรางวัลเป็นอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันไหนดูอีกทีอยู่ตรงเขตเพาะปลูก แถวเขื่อนกลางแม่น้ำนะฮะไปออกเดินทางได้เลย เนี่ยวงมันใหญ่มากเลยนะสีแดงแป๊ดใครโดนมาร์คหัวบอกเลยว่ารอดยากต้องสู้อย่างเดียวมีเวลาล่าสามนาทีนะครับ น่าจะแอบอยู่ข้างในแน่เลยผมว่าเขาก็รู้นะว่ามีคนกำลังไปล่า จ้าเอ๋ นี่ อุ้ยลูกซองด้วย ไอคนนี้เตรียมตัวตั้งรับอยู่ข้างในเลยนะ รู้ว่าจะโดนชาร์จ เล่นลูกซองเลยนะ ไอวอลเหรอเอาไปหนึ่งต่อม อุ้ยไม่โดนแสดงว่าอยู่มุมนี้ เอาไปอีกลูกไป เอาโดนแต่ระเบิดหิมะทำไมไม่โดนลูกเขียว ไอ้นี่มันเชิงดึงตึงเปี้ยแน่นอน ไอวอลเยอะอีกเจาะดิรออะไร โอ้โห เจาะชาตินี้แตกชาติหน้า หมดแม็กอะกว่าจะเจาะได้อันนึง เฮ้ยด้านขวามีคน ชุบชีวิตด้วยนะ มียิงกันอยู่ตรงนู้นตีหนึ่งแต่ว่าผมต้องเคลียร์ไอ้คนนี้ก่อนไม่ยอมออกมาด้วยนะเอากระทะฟันได้ไหม ดูท่าน่าจะนาน ไปฟาร์มหาระเบิดน่าจะไวกว่าขอสักสิบกว่าลูกจะเคลี้ยงไม่ยั้งเลยอุ้ยนี่เจอลูกหนึ่งระเบิดหิมะอยากได้ลูกเขียวอ่ะดอกนี้มันต้องโดนบ้างแหละไอวอลน่าจะหมดแล้วนะนายใช่ไหมเอาไปหนึ่งลูกไป โดนนั่นน่ะ โดนนานด้วยสงสัยไม่มีที่แอบ เอายังโดนอยู่นั่นน่ะ เจ็บดิครับ แอบกะเอาแชมป์เลยใช่ไหมเนี่ยไอหมอนี่ ใจคอจะไม่ออกมาให้ยิงกันเลย เนี่ยถึงปืนมันจะบวกแม่นยำแต่ว่าการเจาะยิงใกล้ๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีผลนะครับปืนมันเบามาก คือถ้าศัตรูใช้ลูกซองแล้วกดยิงพร้อมกันน่ะลูกซองชนะนะฮะ ปืนนี้มันเหมาะเอาไว้ยิงหัวแบบดึงหัวเล่นๆน่ะไม่เหมาะจะเอามาใช้เป็นปืนชาร์จจริงจังป้องกันตัวเลยนะครับ เออแล้วพอเรายิงเป้าหมายคนเมื่อกี้สำเร็จอ่ะมันได้รางวัลเป็นอะไร ได้เป็นเหรียญโทเค็นหรือเปล่า น่าจะใช่นะมันคงไม่ได้เป็นเพชรหรอก ไม่งั้นคนคงเข้ามาเล่น Free Fire กันทุกวันแน่เลยตามล่าเพชรเฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นวัยรุ่น เอฟ เอฟ วิ่งเข้าบ้านไป เอาไปหนึ่งลูก ไม่โดนหรอ เอาไปอีกลูก ไม่โดนอีกหรอ อยู่ข้างบนแน่เลย น่าจะสองคนนะได้ยินเสียงวิ่ง ขึ้นไปชาร์จผมจะรอดไหมเนี่ย จ้าเอ๋ ลูกนี้ละโดนแน่ โอ้โห โดนไม่เต็ม ยี่สิบแปดเอาไปอีกลูกไหมลูกนี้แหละ มันต้องโดนสักคนแหละ เอ้า ไม่โดนเลย ไอ้ตีนี้มันยังไงครับเนี่ย เฮ้ย ล้มหนึ่ง ไม่ไม่แตก ผมว่าสามคนนะเหมือนได้ยินเสียงทางซ้ายอีกหนึ่ง ตามทิ้งก่อน เฮ้ย มาดิ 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 โอ้โห วู้ ยิงกว่าจะแตก ยิงชาตินี้ตายชาติหน้าของจริง คือมันเป็นปืนที่ไม่เหมาะจะใช้ชาร์จยิงอัดตัวทั่วไปเลยนะใครจะเล่นปืนนี้คงต้อง ดึงขึ้นหัวช่วยด้วยมันถึงจะหวังผลได้นะครับ มาเรามาซื้อไอ้ล่าค่าหัวกันอีกดีกว่าสนุกดี สี่ร้อยนะสังหารไหหล่ำ ไหหล่ำอยู่ใกล้ๆเลยนี่ นู่นเปล่า โอ้โห กระทะทุกดอก วันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีดวงเลยนะเนี่ย ปล่อยโดรนก่อน วงอยู่ทางนี้ด้วย เดี๋ยวยิงข้างหน้าแล้วโดนคนดักหลังเฮ้ยใครอะ ไม่เข้าวงอ๋อเจ็บนะ แม่ไอวอลซะด้วย ไอไหหล่ำมันอยู่ข้างบน ซื้อโดรนมาตุนก่อน เดี๋ยวผมจะต้องไปดักหลอย ไม่รู้ว่าตีเดียวกับคนนี้หรือเปล่านะปล่อยโดรนดักไว้อีกอันเขายิงกับคนข้างบนอยู่นะ ส่วนทางขวาเนี่ยยังไม่รู้ว่าพวกไหนปล่อยโดรนเยอะๆไว้ก่อนกลัวโดนหลอยหลังโดรนช่วยชีวิตเราได้โอ้โหสองคนวิ่งมารวมจุดกันแล้ว ข้างบนสงสัยจะมีปาร์ตี้แน่เลยขอแจมสักหน่อยได้ไหม สับยิงไป เผื่อติด สับยิงไปอุ๊ยโดนเอ้า <laughs> ได้คิวเฉยไปลัดใครเขาแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราเข้าวงกันก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวไอ้แก๊งไหหล่ำอ่ะเขาจะต้องโถมเข้าวงมาทางทิศนั้นเดี๋ยวเราขับรถไปดักข้างหน้ากันนะครับ เอ้า ไหหล่ำโดนเก็บไปแล้วเหรอ แล้วผมอยู่เฉยได้รางวัลด้วย โดนใครหลอยก็ไม่รู้น่าจะยิงกันดุเดือดข้างบนแน่นอนเหลือสองคนแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ เอ้า แล้วตายไปอีกคน อะไรครับเนี่ย ปักธงโชว์ไปหนึ่งที ยืนเฉยๆก็จะได้บูย่าอยู่แล้วนะ แล้ววิ่งเข้าวงมาทางนี้ด้วยผมนี่ยืนยิ้มเลย ยืนยิ้มอยู่ริมกำแพงบ้าน ปักธงเล่นเลยฮะจังหวะนี้ อ่าออกมาเพื่อนขอลองวิชาแม็กซิบหน่อย วิ่งเฉียงเหรออุ๊ยลิงจักจักโอ้มีทั้งลิงทั้งไอวอล เป็นนะเราอะ มาดิไม่ให้เข้าหรอกไปคุยกับระเบิดไป มาดิลิงเหรอเจอระเบิดหิมะไปดิ ลูกซองเหรอ มาดิ มาดิ swimming เจอลูกซองมันต้องถอยทำระยะหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ายืนชิดระยะจูบเนี่ย เราแพ้เขาแน่นอนนะฮะ โอเคครับ คุณผู้ชมประมาณนี้สำหรับ skin ใหม่ MAC สิบ นะ ถามว่าดีไหมนะเหรอ ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ MAC สิบ เนี่ย ถ้าจะให้ดีมันควรจะบวก damage สอง หรือไม่ก็บวกลั่นสองไปเลยนะครับ เน้นแบบแรงๆรัวๆไปเลย น่าจะหวังผลได้มากกว่านะฮะ